ถ้าเดินไปใช้เวลานะครับนาน แต่ถ้าใช้รถเนี่ยแป๊บเดียวครับ ก็ถึง ขากลับก็ได้เล่นน้ำด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีบ่อน้ำสาธารณะนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีวันสดใสของบ้านสามขุนนะครับ ก็วันนี้นะครับ น้องควาญนะครับของเราก็เตรียมตัวนะครับ อาบน้ำให้กับช้างนะครับ น้องขุนทอง พลายขุนแสนล้านนะครับ เพื่อจะไปเที่ยวป่านะครับ วันนี้จะไปเที่ยวป่านะครับ ให้น้องไปเปลี่ยนบรรยากาศ ได้ทานอาหารที่ป่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยวนะครับ เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ จะพาน้องไปอยู่ที่นานะครับ ไปอยู่ที่นา ไปกินหญ้าอยู่ที่นาสักวันหนึ่งนะครับ อาบน้ำแล้วครับ เตรียมตัวนะครับผม ก็ระยะทางนะครับจากบ้านของเราไปนะครับ ก็จะอยู่ประมาณสัก 3 กิโลนะครับ วันนี้เราจะใช้รถนะครับ ที่จะพาเด็กๆนะครับ ไปเที่ยวป่านะครับ ตอนเย็นก็ใช้รถไปรับนะครับ ก็ให้พี่ขุนเฝ้าบ้านครับวันนี้นะครับ เด็กๆก็จะไปเที่ยวนะครับ ดูคึกคักมากเลยครับ ไปแล้ว เตรียมตัวขึ้นรถครับ วันนี้ใช้รถแม่ขุนเมืองนะครับ ไปดู แต่หลานกินน้ำก่อนนะครับ กินน้ำก่อนก็เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัว กินเสร็จก็อาบน้ำเตรียมตัวนะครับ ขึ้นรถนะครับ ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ของบ้านครับ ตัวโตมากนะครับ เดี๋ยวไปบอกพี่ขุนก่อน พี่ขุนอยู่บ้านเฝ้าบ้านเด้อ พี่ขุนไปยังไม่ได้เด้อครับเด้อ พี่ขุนจะได้ ให้พี่ขุนหายตกมันค่อยไปเที่ยวป่าเด้อลูก การเอาช้างไปผูกป่านะครับ ไปเลี้ยงป่านะครับ แม่ๆก็ทำให้ประหยัดหญ้านะครับ ประหยัดหญ้า ประหยัดอาหารที่บ้านเนาะนะครับ เพราะว่าไปที่ป่าจะมีอาหารอุดมสมบูรณ์นะครับ ที่นั่น เพราะว่าเมื่อวานผมไปเกี่ยวข้าวมานะครับ ไปเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศนะครับ ที่ ทุ่งไร่ทุ่งนากันเลยนะครับแม่ๆ เดินทางกันเลยครับ ครับ เด็กๆ พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยว เตรียมตัวขึ้นรถครับ อ้าว ทอง เดี๋ยวก็ได้ไปอยู่ป่าแล้วลูก เดี๋ยวได้ไปถูต้นไม้แล้วนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับวันนี้ ไปขึ้นรถ ไป เจ้าทองขึ้นรถครับ ถ้าเดินไปใช้เวลานะครับนาน แต่ถ้าใช้รถเนี่ยแป๊บเดียวครับ ก็ถึง ขากลับก็ได้เล่นน้ำด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีบ่อน้ำสาธารณะนะครับ ไปครับผม ขุนแสนล้านนะครับ พร้อมแล้วครับ ครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงนะครับ ที่จะเข้าไปกินหญ้านะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องเดินเข้าไปอีกนะครับแม่ๆ เจ้าทองมาแล้ว ไปกันครับแม่ๆ วันนี้จะไปอยู่ที่นานะครับ นาของเรานะครับ เพราะว่าเมื่อวานเราได้เกี่ยวข้าวออกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเอาช้างของเรามากินหญ้านะครับ กินฟางข้าว กินหญ้าด้วยนะครับ กินใบไผ่ก่อนครับ เป็นร้านนะครับ ต้องเดินเข้าไปอีกนะครับ เดินเข้าไปอีก ดีแล้ว ย่างไปดีแล้ว นี่ครับแม่ๆ ดูหญ้าครับ โอ้ หญ้าเยอะมากๆ นะครับ นี่ออกไปดี ขากอไผ่ไปดี เห็นปะ ดูครับหญ้านะครับ โอ้ย จะถึงแล้วนะครับ เลยไปข้างหน้าก็เป็นนาเราแล้วนะครับ เออ ผ่านป่าไปครับ เนี่ย ถึงแล้วครับแม่ๆ นะครับ ถึงแล้วครับตรงนี้ ไปฟังพู้นได้ นี่ นี่ ไปดีดิ นี่แหละครับผม นาเรานะครับ นาสามขุน เพิ่งเก็บเกี่ยวไปเมื่อวานนะครับ เมื่อวาน นี่ครับ ฟางเขียวๆ นะครับแม่ๆ พู้น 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 เสร็จลานไปผูกต้นพอกพู้น ปลูกนี่ดิ ต้นหว้าดิ ตรงนี้แหละ ดีครับ มาถึงแล้วครับ หญ้าเยอะมากนะครับแม่ๆ ปลูกนั่นละเมฆ ปลูกนั่นละ กล้องจะอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้ครับ แล้วก็แสนล้านจะอยู่ตรงนี้ครับ มาผูกต้นใหญ่ดิ หญ้าเยอะมากนะครับตรงนี้ โอ้ หญ้าสวยนะครับ ก็ออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะได้กินอาหารหลากหลายนะครับแม่ๆ แล้วก็จะได้ถูเนื้อถูตัวผ่อนคลายนะครับ เพราะว่าอยู่ที่บ้านเราไม่มีหลักเนาะนะครับ มาอยู่ที่นี่ก็มีต้นไม้พอได้ถูตัวบ้างนะครับ ดูครับ มีแต่หญ้าเลยนะครับแม่ๆ หญ้าช้างกินได้หมดนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นหญ้าธรรมชาตินะครับ ที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ นานๆ ได้ออกมาทีครับ คึกคักเลย ลูกชายครับ ดีใจ ดีใจ ไหนเจ้าทองอยู่ตรงไหนเจ้าทอง ทอง กินเยอะๆ เด้อทองเด้อ ครับ ก็สำหรับอะไรคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ควาญรักนะครับ ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เด็กๆ มาถึงหญ้าแล้ว ถึงอาหารแล้วนะครับ วันนี้ก็จะได้ผ่อนคลายอยู่ที่นี่ กินหญ้าอยู่ที่นี่นะครับผม นี่ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับแม่ๆ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ